หลิงเป่าเทียนจุนเป็นหนึ่งในเทพเจ้าสูงสุดสามองค์ในลัทธิเต๋า สามองค์ผู้บริสุทธิ์ หรือเทพสามวิสุทธิ์ ท่านเป็นเทพเจ้าองค์ที่สองในกลุ่มสามองค์นี้ โดยมีตำแหน่งเป็นซั่งชิง หรือบรมบริสุทธิ์ ความหมายของพระนาม หลิงเป่า แปลว่าสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ หรือขุมทรัพย์แห่งจิตวิญญาณ เทียนจุน แปลว่า เทพผู้สถิตบนสวรรค์ หรือปรมาจารย์แห่งสวรรค์ ดังนั้น พระนามของท่านจึงหมายถึง ปรมาจารย์แห่งสวรรค์ ผู้ครอบครองสมบัติอันศักดิ์สิทธิ์ โดยทั่วไปแล้ว หลิงเป่าเทียนจุน มีบทบาทสำคัญในด้านต่างๆ ดังนี้ ผู้ดูแลคัมภีร์เต๋า ท่านเป็นผู้พิทักษ์และเปิดเผยคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิเต๋า โดยเฉพาะคัมภีร์สายหลิงเป่า ผู้ควบคุมกาลเวลาและจักรวาล ในบางความเชื่อ ท่านมีหน้าที่ดูแลความเป็นไปของสรรพสิ่งในปัจจุบัน ควบคุมกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ และความสมดุลของหยินหยาง พระอาจารย์แห่งเต๋า ท่านทำหน้าที่เป็นครู ผู้สอนสั่ง และถ่ายทอดหลักธรรมแห่งเต๋า เพื่อนำพาสรรพสัตว์ไปสู่การหลุดพ้น ผู้โปรดวิญญาณ ท่านมักมีบทบาทในพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะพิธีที่เกี่ยวข้องกับอุทิศส่วนกุศล และการนำพาดวงวิญญาณไปสู่สรวงสวรรค์ ลักษณะและสัญลักษณ์ ในหอซานชิง หอเทพสามองค์ ของวัดเต๋า ท่านมักจะประดิษฐานอยู่ทางด้านซ้ายมือของหยวนซือเทียนจุน หรือเทพองค์ประธาน สัญลักษณ์สำคัญที่ท่านมักถือครองคือคทาหรูอี้ ซึ่งเป็นคทาแห่งความสมปรารถนาและสิริมงคล